ประเทศไทยคว้าอันดับ 1 ประเทศที่มีอาหารดีที่สุดในโลก เพราะ 3 สิ่งนี้เจาะลึกประเทศที่มีอาหารดีที่สุดในโลก อยากรู้ไหมว่าทำไมคำตอบอยู่ที่นี่ สวัสดีครับทุกคน ผมมีเรื่องที่น่าตื่นเต้น และน่าภาคภูมิใจมากๆ มาเล่าให้ฟังครับ ประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้มของเรา ไม่ได้มีดีแค่ทะเลสวย หรือวัดงามเท่านั้น แต่ล่าสุดไทยถูกจัดอันดับเป็นประเทศที่มีอาหารดีที่สุดในโลกปี 2025 จากผลโหวต Reader's Choice Award ของนิตยสารระดับโลกอย่าง Condé Nast Traveler ด้วยคะแนนสูงลิ่วถึง 98.33 เต็ม 100 1. ความหลากหลายของรสชาติที่ไม่มีใครเหมือน อาหารไทยคือศิลปะที่ผสม 5 รสชาติหลัก ให้เกิดความกลมกล่อมในจานเดียว ซึ่งทำได้อย่างมีเอกลักษณ์มากๆ ความเผ็ดจากพริกหลากหลายชนิด เปรี้ยวจากมะนาวสดหรือมะขามเปียก เค็มจากน้ำปลาคุณภาพ หวานช่วยปรับมิติของจาน ขมทับมันจากสมุนไพรหรือกะทิ ช่วยเพิ่มความลุ่มลึก ความสุดยอดคือรสเหล่านี้ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว แต่ถูก balance อย่างเป็นธรรมชาติ จนเกิดมิติรสชาติที่ทำให้นักชิมทั่วโลกต้องยอม ลองนึกถึงต้มยำกุ้งสิครับ ความเปรี้ยว เผ็ด หอม เครื่องสมุนไพร มันคือลายเซ็นของประเทศไทย หรือแกงเขียวหวานที่ผสานความหอมมันของกะทิ กับความเผ็ดร้อนแบบโบราณ บอกเลยไม่มีชาติไหนทำได้เหมือน 2. เสน่ห์ของสตรีทฟู้ดไทยที่ขึ้นชื่อระดับโลก บทความของ Condé Nast Traveler ยังพูดถึงไทยในฐานะปลายทางแห่งอาหารที่มีทุกอย่างตั้งแต่ Fine Dining ชื่อดัง ไปจนถึงตลาดกลางคืน สุดคึกคัก และที่น่าภูมิใจสุดๆ คือ กรุงเทพมหานครมีร้านอาหารถึง 7 แห่ง ที่ติดอันดับท็อป 35 ของโลก ร้านระดับโลกที่ได้รับการยอมรับได้แก่ Sorn Shring Le Du และ Nusara เป็นต้น ทั้งหมดเป็นตัวแทนความสร้างสรรค์ของอาหารไทยบนเวทีโลก แต่หัวใจสำคัญจริงๆ คือสิ่งที่ CN Traveler พูดไว้ชัดว่า ความมหัศจรรย์ของอาหารไทยอยู่ที่สตรีทฟู้ดและตลาดกลางคืนของเรา ไม่ว่าคุณจะเดินเข้าตลาดเย็น กินก๋วยเตี๋ยวริมทาง หรือจูงมือเพื่อนฝรั่งไปกินผัดไทย ความอร่อยที่เข้าถึงง่ายแบบนี้แหละ คือเสน่ห์อันดับหนึ่งที่โลกหลงรัก 3. การบริการแบบไทยแท้ๆ อาหารไทยไม่ใช่แค่รสชาติ แต่คือประสบการณ์ที่ประกอบด้วยความอบอุ่น รอยยิ้ม ความตั้งใจในการต้อนรับ สิ่งเหล่านี้คือหัวใจเล็กๆ ที่ทำให้อาหารไทยอร่อยขึ้น และทำให้ผู้คนจดจำประเทศไทยในฐานะสวรรค์แห่งอาหารได้อย่างลึกซึ้ง
สรุปก็คือ อาหารไทย คือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรสชาติที่ซับซ้อน ความเข้าถึงง่ายของอาหารริมทาง และหัวใจในการบริการ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้เรากลายเป็นสวรรค์แห่งอาหาร อันดับหนึ่งของโลกอย่างแท้จริง แล้วเพื่อนๆล่ะ คุณคิดว่าเมนูไหนคือพระเอก ที่ทำให้อาหารไทยคว้าแชมป์โลก คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย